ลาสุรันดีดูค่ะทุกคน พบกับช่องโลกูเลนทุละสุรอนวูนอีกแล้วนะคะ จากที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ชื่อคลิปเนาะทุกคนก็น่าจะพอเดาออกว่า วันนี้เราจะมาทำคลิปสอนภาษาลูให้ผู้ชาย1วันต้องบอกก่อนว่าภาษาลูเนี่ยเป็นภาษาที่ LGBTQ+ เนี่ยนิยมใช้กันนะคะ เพื่อสร้างความบันเทิง เพื่อสร้างอรรถรสเนาะในการเมาส์ในการพูดคุย ส่วนน้อยมากที่ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยจะเข้าใจ วันนี้เราก็เลยจะมาสอนผู้ชายพูดภาษาลูกัน แล้วเราจะดูว่าเขาจะรู้หรือว่าเข้าใจเกี่ยวกับภาษาลู แล้วก็มีปฏิกิริยาเกี่ยวกับภาษาเนี้ยมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราขอโทรไปหาก่อน แป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้กำลังโทรหาอยู่
ครับ
ฮัลโหลน้องบอล
ครับ
รันบุรีนูไรปุยลาคูเลฟูรันกุไลมุย
โอเคครับ
รู้เหรอว่าพูดอะไร
จะไปรู้ได้ยังไง
<laughs> หลายบุยโลมูเลอจูรันกุลันบูนหลุนขินนะคะ ได้ไหมฟังออกปะ
ร้านนี้
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้จะไปสอนนะคะ เดี๋ยวเจอกันบ่ายโมงที่บ้านขุนนะ
ครับ
โอเคค่ะ เจอกันค่ะ งงเลย งงเลยหนึ่ง ก็คือว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันแต่ตอนนี้เราไปนัดเจอกันที่บ้านเพื่อนก่อนไงเดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่เลยนะคะ เจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านคาเฟ่เรียบร้อยแล้วนี่ เราก็อยู่กับแขกรับเชิญเราแล้ว ขอตัวแขกรับเชิญเลยค่ะ นี
ครับสวัสดีครับบอลนะครับ
่ วันนี้นะ <laughs> หัวเราะอะไร หัวเราะอะไร วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องบอลมาเรียนภาษาลูกับเรา แต่ว่าเดี๋ยวไปหาที่ร่มๆดีกว่า ตรงนี้แดดร้อนมาก
โอเค
แล้วเดี๋ยวไป เจอกัน อ่ะมาถามก่อนรู้จักภาษาลูไหม
รู้สึกว่าภาษาลูจะเป็นภาษาที่สาวประเภทสองเขาใช้กันใช่ไหมครับ
ใช่แล้วรู้ไหมว่าแบบมันมีวิธีการพูดหรือแบบหลักการพูดยังไง อะไรอย่างงี้
อันนี้ไม่รู้นะครับ
ไม่เคยพูดหรอแบบเคยได้ยินแบบเขาพูดกันไหมว่าแบบ เอ้ยภาษาแบบนู่นนี่นั่น
เคยได้ยินเคยได้ยินแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาพูดกันยังไงอะ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสอน มีกฎง่ายๆ 4-5 อย่าง
โอเคครับ
วันนี้ต้องพูดได้
ต้องพูดได้ไหม
ลายดุยและนูลอนนูนเท่านั้น <laughs> โอเคฟังออกไหมเมื่อกี้ฟังออกไหม
โอเคเลย โอเค ได้อย่างเดียว
ได้อย่างเดียวโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกฎข้อแรกกันเลยค่ะ
ใช่
กฎข้อที่1นะคะก็คือเอาคำว่าลูเนี่ยไปอยู่ข้างหน้าของคำคำนั้นแล้วก็ผวน งงไหมอย่างเช่นคำว่ามาเราก็เอาลูไปอยู่ข้างหน้ามันก็จะเป็นลูมาแล้วก็ผวนกลับเป็นลามู
อืม
อันนี้คือกฎข้อที่1เดี๋ยวเราไปลองให้น้องบอลพูดกันเลย อ่ะ
ครับ
ลองกฎข้อแรกเอาลูมาเติมคำหน้าลองผวนเดี๋ยวยกตัวอย่างคำให้อย่างเช่น
ลอง
มานี่
มานี่ ลูลูมาเนาะ ก็เป็นลามู
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
ลามู นี่ นูลี่เหรออะไรอ่ะ <laughs> ลี่มู
รู้เลย โอเค
เอาใหม่
หนึ่งมา
เดี๋ยวก่อนต้องซ้อมก่อนสิน้องมันไม่รู้อ่ะ
ต้องสอง ได้แต่ว่าดีอยู่ ข้อที่2นะถ้าสมมติว่าคำดั้งเดิมมันอะมีตัวสะกดอะไรลูก็ต้องใส่ตัวสะกดนั้นอย่างเช่นคำว่ากิน จริงๆอะมันต้องเป็นลูกินใช่ไหมแต่ว่ากฎข้อที่2ก็คือเอาพยัญชนะเอาตัวสะกดอะไปใส่ในรูก็จะเป็นลุนกิน
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปลองกัน อ่ะเมื่อกี้ถือว่า เซิร์ฟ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 อันนี้มากฎข้อ2ที่อธิบายไปเมื่อกี้เอาคำว่ากินข้าวง่ายสุดกินข้าว
เซิร์ฟเซิร์ฟโอเค กินข้าว ลิน
อืม
ลิน ลินกู ลินกุล
เออ
เหล้าคู่เหล้า
เออ
ใช่ไหมว้าว
ใช่
ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องเห็นไหมได้อยู่อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปกฎข้อที่3กันเลยนะคะ กฎข้อที่3นะคะสมมติว่าถ้าคำดั้งเดิมเป็นลอลิง หรือรอเรือเราจะต้องเปลี่ยนลูเป็นซู ยกตัวอย่างเช่น ไปเรียน คำว่าเรียนเนี่ยถ้าผันด้วยรูอ่ะมันจะเหมือนเดิมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนรูเป็นซูมันก็จะกลายเป็นเซียนลูนเซียนรูน
อืมโอเคครับได้
โอเคนะ
น่าจะได้อยู่แหละ
โอเคเดี๋ยวเราไปลองกัน
โอเค
โอเคกฎข้อที่3นะ
ครับ
เอาคำว่ารักมาก
รักมาก
อืม
รอลิงรอเรือสิ
ได้เหมือนกันใช้กฎนี้เหมือนกัน
อ๋อ ซู เอ้ย ซักลู อืม
ต้องใช้กฎข้อที่2มาด้วย ซักอะไรซักถูกแล้ว
อะไรเนี่ย
ซักอะไร
ซัก ซัก ซักลู
ต้องเติมพยัญชนะด้วยดิเอ้ยเติมตัวสะกดด้วย
ซัก คำว่าอะไรนะน่ะ
รักรัก
รัก
ซัก
ซัก ซักลุก
เออแล้วก็มาก
ลากมูก
โอเคถูกต้องอารมณ์รวมกันพูดเร็วๆ
ซัก ซักลูกลากมูกเหรอ
เออถูกต้อง เหนื่อยใจเหนื่อยใจแทนเหนื่อยใจแทนโอเคเหนื่อยแทนเหนื่อยใช่ไหมเดี๋ยวไปดูข้อที่4กันเลยข้อที่4นี้จะค่อนข้าง
เหนื่อย เหนื่อยจริง
ยากนิดนึงแต่คล้ายๆอันข้อที่3ก็คือมันจะเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวไปดูข้อที่4กันเลยนะคะไปเลย
ไป
กฎข้อสุดท้ายมาถึงกฎข้อสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
กฎนี้จะยากหน่อยก็คือเราอ่ะจะต้องถ้าสมมติว่าคำดั้งเดิมเป็นสระอู เราจะต้องเปลี่ยนรูเป็นลี
อ๋อ
เข้าใจไหม
เข้าใจอยู่
อย่างเช่นคำว่าอะไรดี ดูหนัง
ก็เป็น
เราจะต้องเปลี่ยนเป็นรูเอาเป็นลีดูใช่ไหมเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นรูดีหลังหนู
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อสุดท้าย
ครับผม
เดี๋ยวเราจะลองคำนี้เป็นแบบคำที่ส่วนใหญ่ก็จะพูดคำว่าอยู่ไหน
อยู่ไหน อยู่ไหน ลี
เออ
ลี ลีกุลเหรอ ลีกันเหรอ
ไม่ใช่ อยู่ไหนมันจะมีลีกันได้ไงอะ
อยู่ไหน
อยู่ไหน เอาลีมาก่อนแล้วก็
อ่า
หลีใช่ไหมต้องเป็นวรรณยุกต์เดียวกัน หลีอยู่
หลี
แล้วผวน
อยู่ หลู่หยี
ลูยี
หลู่หยี
แล้วคำว่าไหน
ไหล
ไหล
ไหลหนู
หนุย ไหลหนุย
ไหลหนุย
ใช่เพราะว่าเสียงไปอ่ะเสียงไหนอ่ะมันเป็นยอยักษ์ใช่ไหมล่ะถ้าสะกดจริงๆอ่ะมันก็ต้องเป็นไหลหนุย
อืม
พอมารวมกันก็เป็น
ไหลหนุย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ถูกแล้วแต่ว่าพอรวมกันหมดอ่ะคำว่าอยู่ไหนอ่ะเอามาเป็นรูอ่ะลองพูดรูคำว่าอยู่ไหน
เอาเนี่ยผมลืมแล้วเนี่ย
อ่ะ
<laughs> ผมลืมมันแรกแล้วเนี่ย
หลีอยู่
อ่ะลีอยู่
ผวนกับ
ลู หลู
หลู่
หลู หลูหยี
หลู่ยี่
หลูหยีเป็นภาษาจีนเลยอะ
หลู่ยี่แล้วอะไร
หลูหยี ไหลหนุย
เออถูกแล้วหลู่ยี่ไรหนุ่ยอ่ะอย่างคำอื่นคำว่าลูกหมู
อืม
อ่ะลูกหมู
ลาก ลากลากเหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ลูก
ลูกหมูมันจะยากหน่อยเพราะมันใช้กฎ
ลูกสะ
ทุกข้อรวมกันเลย
อืม
คำว่าลูกเนี่ยยาก
สูบ ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นซอโซ่ใช่ไหม
ใช่ แต่ไม่มีซากนะ
ไม่มีซากเหรอ สูก สูกเหรอ
สู้
ใช่ไหม
ใช่
สูกสูกลาก
ไม่ใช่สระอี
สูกลีก
เออหมู
อ๋อหมู หมูมันมีสระโอใช่ไหม
งง ใช่ก็ต้องเป็นสระอีเหมือนกัน
มัน อ่า เป็น เป็น สูก
ลีก
สูกลีก อะไรอ่ะ สูกลีก
อ่ะหลีหมูก่อนแล้วผวน
หลีหมู หลู หลูหมี
เออรวมกัน
สูกลีกหลูหมี
ใช่ อันนี้คือคำว่าลูกหมูภาษาลู
โอ้ ยากมากอ่ะ
ก็ ยากใช่ไหม
ยากจริง
ก็นั่นแหละถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้บ่อยๆแล้วมันก็จะพูดได้ก็คือเอาไว้เวลานินทาเวลาเมาส์อะไรเงี้ยผู้ชายก็จะไม่รู้เดี๋ยวเราจะลองให้น้องบอลพูดคำสุดท้ายก่อนปิดคลิปนะคะ
ครับ
อืม
<laughs>
กดไลค์กดแชร์กด
ใช่เหรอ
subscribe ให้ช่องนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
โห แกล้งกันปะเนี่ย
<laughs> ลองพูด กดไลค์
กดไลค์ หลด
อืม
หลดกุด
อืม
หลดกุด ไลกุล
ไม่ใช่
ไลกู
ไม่ใช่ <laughs> ลืมอะไรไลค์เออ
เอ้ยลอลิงมาเป็นลอลิง
ลดกุด
หลดกุด
ลอลิง เป็นซอโซ่
ไซ
เออ
เหรอไซไซกู
เออลอลิงดิ ลดกุด
ไซ
ไซส์ลุย
ไซ ทำไมเป็นลุยอ่ะ
ก็มันไลท์ไงไลท์แล้วก็เติมซูข้างหน้าใช่ไหมก็ผสมแบบกับคำกันจากซุยไลท์ก็เป็นไซลุย
อ๋อ ไล
งงปะ หลด
งง
<laughs> อ่ะเอาใหม่หลดกุด
<laughs> หลดกุดอ่ะ
ไซลุยอ่ะ
ไซลุย
แล้วก็กดซับ
กดไลค์เนาะแล้ว
กดซับ
หลดกุดไซลุย หลดกุดอีกรอบหนึ่ง
อืม
อ่ะ กดซับ
อืมซับซับ
ใช่ไหม ซับเป็นซาโซก็ เป็นลอลิงมันอยู่แหละ
มาอันนี้รอลิงเหมือนเดิมไม่ต้องเป็นกด
ใช่ลอลิง รูมันเป็นรูซับก็เป็นรับซู
รับซุปมันต้องเอาไอ้นี่ด้วยตัวสะกดด้วยเออ
รับ อ๋อมันบอใบไม้ด้วย หลดกุด รับซุป
เออ แล้วก็
กด
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
กระดิ่ง ลดกุดเหมือนกัน
อ่ะ
กระดิ่ง
หลดกุด
เป็นการปิดคลิปที่ยาวมาก กระดิ่ง
หลดกุด รู แล้วก็รู กะ ใช่ไหมก็เป็น
อืม
ละ กู
หลักกุ
ละ กุเหรอ
เออ
โอเค อะไรนะ
แล้วก็ดิ่ง
หลุดกุดอะไรนะ
ลดกุดหลักกุ
หลุดกุดละกุ
ลิง เอ้ย <laughs> กดอ่ะ แล้วก็พูดดิ่งดิ่ง
นะ ดิ่ง ลิงดุง
เอ
เหรอ
อ ใช่ อ่ะ รวมกันทั้งหมด กด sub กด like กด sub กดกระดิ่ง
มันจะได้เหรอ หลุดกุด ไลซุย
อ่ะโอเค
หลุดกุด รับซุป
เออ
หลุดกุด ละ ละ กุ
อืม
ลิงดุง
อ่า ใช่ เดี๋ยวไวๆดิ เราก็พูดไวๆลดกุดใส่ลุยลดกุดรับซุปลดกุดรับกุดลิงดุง
ไวๆ อะไรวะเนี่ย
ลดกุดใส่ <laughs> ให้ก่อนจบนะคะก็เดี๋ยวจะให้น้องบอลพูดถึงความรู้สึกที่แบบได้รู้ภาษาลูได้รู้ว่าแบบโลกของสาวประเภทสองมากขึ้น
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง กับภาษานี้รู้สึก
รู้สึกว่า มันยากครับ มันยากจริงๆไม่
อย่ามีเลยดีกว่า
มันเอาจริงๆมันก็ยากทุกภาษาแหละแต่
<laughs> อืม
มันก็ยากอยู่ดีนั่นแหละครับ
เอา <laughs> โอเค อย่าลืมกด sub เอ้ย อย่าลืมกด like กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็หลอบขูบลุนคิดลาคู่ค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณ
ค่ะ
อ่าใช
โอเค่อ่ะขอบคุณครับเป็นภาษาลูจบ
อะไรอะหลอบขูบลำคุม
<laughs> ลุนคิน
ลุนคิน ละ ละนูละนู
รับคุบ ครับไง ขอบคุณครับ
อ๋อ อ๋อน้องมันพูดคำว่านาไง
อ๋อ ขอบคุณนะ เออรอบขูบลุนคิน
อ่า
ละนุ
นู
โอเค บ๊ายบายค่ะ
โอเค ปิดคลิปยาวมากเลย
เยอะมาก